เบรกนี้กันด้วยบทบาทใหม่ในวงการบันเทิงของสองนักแสดงมากความสามารถค่ะ
ครับ ทั้งอานัทลาพานิชและยุ้ยจีรนันท์เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็หันมาทำงานเบื้องหลังกันแล้วครับ
นอกจากจะดันตัวเองจนขึ้นแท่นนักแสดงแถวหน้ามากว่า สิบห้า ปีแล้วนะคะ นางเอกสาวยุ้ย จีรนันท์ยังทำหน้าที่เจ๊ดัน ปั้นเด็กในสังกัดให้เจริญรอยตามมาแล้วหลายคน ล่าสุดก็เลยขยายค่ายสปีดวันให้ใหญ่โตขึ้น เพื่อรองรับนักแสดงหน้าใหม่ที่จะเข้ามาประดับวงการ แถมยังเตรียมจับมือกับแฟนหนุ่มทันธนากรเป็นผู้จัดละครกันด้วยค่ะ
ก็เป็นทันมากกว่ายุ้ยยุ้ยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ว่ายุ้ยเนี่ยเป็นมือขวาได้ ช่วยได้ ช่วยให้คำปรึกษา ช่วยดู ช่วยวางตัวช่วยอะไรหลาย ๆ อย่าง ถ้าแบบทำได้ เพราะว่ายุ้ยเองยุ้ยก็ใช้ประสบการณ์จากชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ย
เราจะไปร่วมแสดงด้วยไหมคะในละครของเขาเลย
เขาไม่จ้างนะคะ คือทันเขาชอบอยู่แล้ว เขาชอบเบื้องหลังชอบเขียนบท เขามีบทมีอะไรความคิดอยู่ในหัวเยอะมาก
เช่นเดียวกับพระเอกร่วมรุ่นอานัทลาพานิชที่เตรียมผันตัวไปทำงานเบื้องหลังกับการเป็นผู้จัดละครเช่นกัน โดยเผยว่าจะประเดิมกับละครแนวดราม่า แต่แค่เริ่มต้นก็สะดุดซะแล้ว เพราะยังหาคนเขียนบทไม่ได้เลยล่ะค่ะ
อยู่เบื้องหน้ามาพอสมควรแล้วฮะเราก็มีโอกาสก็ อยากจะทำตรงนี้บ้างอะไรเงี้ยฮะก็คุยกันมานานคุยกันมาหลายปีแล้วฮะผมก็อยู่ตรงนี้มาสิบกว่าปีแล้วก็ ไปทำอาชีพอื่นมันคงจะลำบากนิดนึงแต่ว่าตอนนี้คือต้องหาคนเขียนบทที่ค่อนข้างจะได้รับการยอมรับจากทางช่องก่อนครับผมคนที่จะเอามาเล่นนี่ผมมีในใจว่าผมอยากได้ น้องเวียมาเล่นนะฮะ ครับ
เพราะกำลังยุ่งกับงานผู้จัดละคร หนุ่มอานัทเลยออกปากขอพักเรื่องรักไว้ก่อนก็แล้วกันค่ะ
มาที่วงการเพลงกันบ้างค่ะกับสามหนุ่มอดีตสมาชิกวงโปเตโต้นะคะ
ครับ
หายหน้าหายตา